ร้าน เอฟ ดี แซด Shop ร้านรับเติม Robux สุดคุ้ม มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass และยังมีบริการรับเติม map ต่างๆ อาทิเช่น King Legacy Blox Fruits All Star Tower Defense rate สูงถึง rate แปดเลยนะ แถมยังมีบริการรับเติมเกม Free Fire และ Valorant อีกด้วย หากสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปเลยครับผม ผ่านไปแล้วนะ ร้านดีอย่างนี้ฝากด้วยร้าน เอฟ ดี แซด Shop
ผมวันนี้อยู่ผมนะครับเนยเช่นเคยนะครับผมกับ ในเกม Roblox กันในแบบ All Star Tower Defense แม่ หายกันมานานนะครับผมสำหรับ คลิปใน YouTube นะครับผม <laughs> คือช่วงนี้มันเป็นช่วงสอบอย่างที่ผมบอกไปครับผมผมก็บอกไปสัปดาห์ที่แล้วแหละว่า สัปดาห์หน้าผมอาจจะว่างใช่ครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมสอบเสร็จแล้วนะครับผมก็ปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยครับผมปิดเทอม ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีคลิปอ่าอาจจะลงกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมก็อาจจะมีไลฟ์แล้วนะครับผม ก็เร็วๆนี้ก็รอติดตามกันเลยครับผมว่าผมจะมาอีกทีตอนไหนนะครับผมก็ มาบอกกันว่าตอนนี้ผมยังอยู่นะยังไม่ได้ไปไหน <laughs> ก็คลิปคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยคือผมคือผมตั้งใจจะทำตั้งนานแหละแต่ว่าคือ คือไม่มีเวลาทำอ่ะ <laughs> นั่นแหละ ก็คือคอนเทนต์ในคลิปนี้คือผมจะมาทำ ข้อแตกต่างกันเลยว่าระหว่างอิจิโกะหกดาวเนี่ยกับหนวดดำหกดาวที่เป็น slow เนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงครับผมนี่อิจิโกะหกดาวตัวนี้ครับผม ตัวนี้นะครับแล้วก็หนวดดำหกดาวครับผมว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผม ก็ผมขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ผมจะมา อ่าเปรียบเทียบให้ดูกันแบบละเอียดเลยนะคือผมจะวางแบบอัปเกรดทีละขั้นทีละขั้นเลยนะครับผมว่าอัปเกรดขั้นนี้แล้วมันได้อะไรเพิ่มมาบ้างนะครับผมก็ ครับผมก็ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ผมลืมจะกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งผมนะครับเราใกล้มาใกล้ถึง สองพันห้าร้อย sub แล้วเนาะก็ อยู่กันไปถึง สี่พัน sub เลยนะครับผมก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผมไปลุย มา ซึ่งเราจะไป ลุยกันในโหมด Infinite นะครับผมซึ่งผมขอจัดเซตก่อนนะอย่างแรกที่ต้องมีคือเซเบอร์เอาผมเอาผมเอาเป็นเซเบอร์ไปแล้วกันนะผมยังไม่อยากเป็นบูมาไป เพราะถ้าบูมาไปผมว่ายาวอ่ะพอจะได้วาง <laughs> แล้วก็ผมจะเอาอิจิโกะไปอ่าใช่แล้วก็จะเอาทางด้านของหนวดดำหกดาวไปอ่า แล้วก็ผมจะเอาตัวอะไรไปดีนะไปกัน wave เอาไปกัน wave สักตัวหนึ่งละกันนะครับผม หาคนนั้นก่อนคนนั้นคนนั้นคนนั้น คนนั้นฮึบคนนั้นโอเคพูดถึงอัปเดตมาแล้วคือหลายคนทักถามว่าพี่ครับเมื่อไหร่พี่จะทำ tier ใหม่ครับผมเดี๋ยวผม จะทำให้แน่นอนนะครับผมแต่ก็ รอกันนิดนึงเนาะ <laughs> เพราะว่า tier เนี่ยมันคือพี่จัดมาประมาณจัดหลายหลาย patch แล้วอะจนพี่แบบเหนื่อยแล้วปงแล้ว <laughs> มาแล้วครับผมซึ่งอิจิโกะเนี่ยมันอัปเดตมาใหม่ใน patch ล่าสุดนี้ใช่ไหมก็คือจะเป็น patch ของอ่า patch ของออฟของอิจิโกะหกดาวครับผมซึ่ง ออฟความสามารถนี้ก็ทำให้อิจิโกะหกดาวกลับมาเป็นตัวที่ผมว่าค่อนข้างจะ โอ พี เลยนะสำหรับการลง Infinite นะครับผม คือความสามารถมันเนี่ยเมื่อมันอัปเกรดขั้นสุดท้ายอ่ะมันเราจะสามารถ slow ได้เหมือนหนวดดำเลยนะครับผมซึ่งที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าที่ผมทำคลิปนี้มานะเพราะว่า ผมอยากมาแบบไขข้อสงสัยว่าแบบพี่หนวดดำกับอิจิโกะอะไรมันดีกว่ากันนะครับผมโอเคเพราะผมไปรับชมในคลิปในเกมกันเลยครับผมไปลุย ต่อเลยดีต่อนี้ด้วยกันไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็มากันในเกมกันแล้วผมซึ่งตอนนี้ผมขอข้ามมาที่เวสิบเอ็ดนะครับผมเนื่องจากว่าผมวาง saber ครบแล้วนะครับผมมาผมก็จะวางกันเปรียบเทียบให้กันชัดๆให้เห็นเลยนะครับผมมา งั้นผมขอเริ่มต้นที่หนวดดำก่อนแล้วกันนะครับผมหนวดดำอ่าผมจะวางเลยนะครับผม วางอันนี้มันเห็นชัด วางตรงสักตรง นี้แล้วกันมา อ่านี่นี่นี่อ่าตรงนี้กันนะอ่าอ่าวางฮึบอ่านะครับผมอันนี้หนวดดำไม่ได้สะออมนะครับผมหนวดดำจะมี damage อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบแปดนะครับผมตีแปดวิระยะยี่สิบแปดนะครับผมจะไป last ก่อนโอเคมา คือหนวดดำเนี่ยอัพขั้นแรกเนี่ยมันก็ยังไม่ได้อะไรใช่ป่ะมันก็แค่เพิ่ม damage มาแต่แต่หนวดดำเนี่ยถ้าอัพขั้นที่สองไปเนี่ยใช้เงิน สามพัน ใช่ไหมเราจะได้เป็น slow มานะครับผมนี่เห็นไหมเราได้เป็นท่า slow มาผมจะดูนะคือมอนมันเลือดไอ้นี่อยู่อะ คือจริงโดนหนวดดำยังไงขั้นเดียวก็ตาย <laughs> นั่นไงว่าแล้ว คือตั้งแต่อัพขั้นสองไปเนี่ยมันก็จะ slow แล้วครับผมมางั้นเดี๋ยวผมขอทำการ skip อีกแล้วกันจนกว่ามอนมันจะเลือดเยอะเนาะจนกว่าหนวดดำมันจะ slow ได้นะครับผมไปผมขอ skip ก่อนแล้วกัน โอเคผมว่ามาถึงนี้ผมว่าน่าจะได้แล้วโอเคผมก็เก็บตังค์มาสักพักหนึ่งละโอเคนะครับผมผมก็จะมาทำการวางหนวดดำก่อนเลยนะครับผมนะ ผมจะวางหนวดดำตรงนี้แล้วก็กับอิจิโกะตรงนี้เลยครับผม มา ซึ่งความแรงเนี่ยยังไงก็ไม่ต้องเป็นอิจิโกะแล้วอิจิโกะเอาใส่ออฟมาผมออฟมันจะเพิ่มช่วย damage เนาะโอเค มาผมจะอัพทีละขั้นพร้อมๆกันแล้วผมอิจิโกะอัพขั้นแรกสี่ร้อยนะครับผมอ่าจะเพิ่ม damage มาเป็น สองพันสองร้อย นะครับผม หนวดดำอัพขั้นต่อมาอ่าครับผม damage ห้าร้อยสามสิบเจ็ด damage สองพันสองร้อยนะครับผมยี่สิบแปดขออภัยในเสียงเก้าอี้เข้านะครับเก้าอี้มันเริ่มเก้าอี้มันเริ่มนี่แหละมันเริ่มพังแล้ว ถ้าเสียงเก้าอี้เข้าก็ขออภัยจริงๆนะครับผมโอเค มา เราเข้าเรื่องต่อดีกว่าต่อไปแล้วผมจะตรงนี้จะเริ่มต่างแล้วเพราะอิจิโกะอัพขั้นต่อไปเนี่ย เขาจะตีเขาจะมาตีมาทำได้ครับตีเป็น damage เดี่ยวๆสามพันสองร้อยด้วยเหมือนเดิมนะครับผมตีหกวิแต่หนวดดำเนี่ยถ้าสมมติเราอัพขั้นนี้เราจะได้แค่ repetition มานะครับผมหรือว่าจะเป็นท่า slow ศัตรูนั่นเอง นี่นะครับผมถ้าเราอัพเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมขอปรับเป็น last ก่อนนะอ่าแล้วดูมอนนะครับผมเดี๋ยวมอนเห็นไหมอันนี้มอนคือมอนติด slow นะครับผมอันนี้เป็น slow จากหนวดดำนะครับผมคือมอนจะติด slow ทันทีแล้วครับผมซึ่งผมบอกไว้ก่อนว่าจะมีอ่าคนเข้าใจผิดว่าอิจิโกะเนี่ยเวลามันตีเนี่ยมันจะติด slow ทันทีเลยมันไม่เหมือนหนวดดำที่เวลามันตีติด slow แล้วมันจะไอ้นี่มันจะมันจะเลี้ยวโค้งก่อนเขาจะ slow ใช่ปะแต่คือหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าหนวดดำจริงๆมันตีริบแล้วมัน slow ตั้งนานแล้วนะแล้วหลายคนก็ไปแบบไปเข้าใจผิดว่าเอ้ยอิจิโกะมันดีกว่าเพราะมันตีติด slow เลยจริงๆไม่นะครับผมจริงๆแล้วหนวดดำเนี่ยมันเดินมันตีติด slow อย่างนี้ตั้งนานแล้วผมต้อง patch ตอนที่ผมทำไปนู่นแล้วนะครับผม ครับผม ขั้นต่อไปเนี่ยคือมันก็จะไม่มีอะไรมากแล้วผมเนี่ยก็อัพต่อไปเรื่อยอัพต่อไปเรื่อยผมคือตัวดำก็จะไม่หนวดดำก็จะไม่มีอะไรพิเศษละ เพราะว่ามันอัพไปเรื่อยก็เพิ่มแค่ระยะระยะก็ slow นะครับผมอันนี้คืออัพเรียบร้อยครับผมอันนี้คือหนวดดำอัพเต็มแล้วนะ อ่าต่อไปอิจิโกะนะครับผมอิจิโกะยังจะไม่ยังตอนเนี้ยถ้าผมขายอิจิโกะทิ้งเนี่ย อ่ะผมรอเดี๋ยวผมรอให้อิจิโกะตีนะแต่ยังไม่ติด slow เลยนะครับผมคือหนวดดำเนี่ย ติด slow ตั้งแต่ขั้นสองใช่ไหมผมขอวางกันไว้ก่อนแป๊บนึงนะหนวดดำอ่าปรับเป็น last กัน slow ไว้ก่อนโอเค นะคืออิจิโกะตอนนี้ยังตีเป็นแค่ damage เดียวนะอ่ะเดี๋ยวดูเรื่องมอนนะครับผมดูดูนะ คือมันยังตีเป็น damage เดียวอยู่เห็นปะไม่ติด slow นะมันยังยังไม่ติด slow นะครับผมยังไม่ติด slow นะ คือมอนมันเลือดสองพันอิจิโกะมันตีสี่พันอะ <laughs> คือที่ผมไปดูมาคือมันยังไม่ตีติด slow นะครับผมจนกว่ามันจะอัพขั้นสุดท้ายนะครับผมมา งั้นผมขออัพอิจิโกะไปเลยกันจนกว่าถึงขั้นสุดท้ายผมอัพไปเลยกันเนาะครับผม อัพไปเลยโอเค ตอนนี้อิจิโกะก็ยังไม่ตี slow นะครับผม damage สองหมื่นแล้วนะครับโอเค อัพต่อไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะมาถึงขั้นนี้ครับขั้นนี้โอ้โหอีกแพงมากครับอัพสี่หมื่น สี่หมื่นเนี่ย ขั้นนี้แหละจะเป็นขั้นที่ทำให้อิจิโกะ โอ พี นะครับผมเพราะว่าอิจิโกะจะติดติด slow นะครับผมติด slow ระยะค่อนข้างที่จะกว้างเอาเรื่องนะครับผม แถมไม่พอครับผมอิจิโกะอัพขั้นนี้อิจิโกะจะสามารถตีแอร์ได้ด้วยครับผมซึ่งตีแอร์แอร์จะติด slow ด้วยครับผมใช่ครับฟังไม่ผิดครับผมอิจิโกะตีแอร์ติด slow นะครับผมฟังไม่ผิดครับผมใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอก <laughs> มันตี slow ตัวแอร์ครับผมอ่ะไม่เชื่อลองดูอันนี้มันเป็น ground ใช่ปะเคยยังตีพื้นอยู่นะสมมติผมอัพขั้นสี่หมื่นไปเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมมันขึ้นแอร์เลยก็คืออิจิโกะขั้นนี้จะตีตัวแอร์ครับผมอ่ะไม่เชื่อลองดูนะเดี๋ยวอิจิโกะเข้าเดี๋ยวเราดูนะ นะครับผม ตีฮึบ ตีมัน ตาย ตีมันฮึบเห็นปะแอร์หายไปเลยนะครับผมคนนั้นไม่ได้ตีเพราะว่าเพราะว่าคนนั้นตีแค่พื้นนะครับผม ก็คืออิจิโกะแหละเป็นคนตีตัวแอร์นะครับผมซึ่ง การที่มันตีตัวแอร์ได้เนี่ยแถม slow ตัวแอร์เนี่ยผมมองว่าเป็นความสามารถเลยที่เจ๋งมากเลยนะครับผมคือมันเทพคือมันเป็นตัว meta slow ตัวใหม่เลยก็ได้ผมแต่ว่า ถามว่าระหว่างหนวดดำกับอิจิโกะเนี่ยสองตัวเนี้ย ตัวไหนเก่งกว่ามันเก่งกันคนละแบบครับผมอิจิโกะเป็นสลับสายที่คนเอาไปลง infinite โดยเฉพาะนะครับผม แต่หนวดดำยังจำเป็นอยู่ครับผมหนวดดำยังจำเป็นกับการลง story อยู่นะครับผมมันใครจะบ้าใช่ปะล่ะเอาอิจิโกะเนี่ยไปลง ไปลง story แล้วมันต้องอัพขั้นสี่หมื่นถึงจะ slow ได้มันไม่ทันมากหรอกครับผมหนวดดำเนี่ย ใช้เงินแค่เนี่ยเอาสมมติเราคาดวางหนวดดำหกร้อยใช่ป่ะแล้วก็อัปเกรดห้าร้อยก็เป็นพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยอัพสามพันก็สี่พันหนึ่งร้อยคือใช้เงินแค่สี่พันหนึ่งร้อยในการวางหนวดดำอ่ะเราก็ได้ slow แล้วครับผมมันก็ไม่ได้ คือมันถูกกว่าอิจิโกะเห็นเห็นเลยอ่ะแต่ก่อนวันกว่าที่มันจะ slow อ่ะหนวดอิจิโกะมันอัพไปโอ้หลายขั้นอ่ะเนี่ยดูดิวางหกร้อยใช่ป่ะหกร้อยอัพสี่ร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบพันหนึ่งพันสองห้าสิบพันห้าพันห้าสี่พันห้าสี่หมื่นเห็นปะกว่ามันจะ slow ได้เนี่ยมันใช้เวลานานนะครับผมนั่นแหละแถมอีกอย่างหนึ่งอิจิโกะมันตีช้าครับผมสิบเอ็ดวิกว่าจะตีมันช้ามาก ต่างกันที่หนวดดำเนี่ยตีแปดวิ เอาขั้นท้ายดีกว่าหนวดดำเนี่ยตีแปดวิตีแปดวิมันช้าก็จริงแต่ว่ามันเร็วกว่าอิจิโกะเร็วกว่าอิจิโกะต้องประมาณสี่วิเลยนะเอ้ยสี่สามวะสามวิสามวิสี่เออสามวิสี่วิอะไรล่ะผมเมาเลยผมว่า เออนะสามวินะครับผมนั่นแหละก็คือคลิปนี้ผมขอสรุปไปเลยกันว่าคือ หนวดดำกับอิจิโกะอะไรเก่งกันเก่งคนละแบบครับผมหนวดดำเก่ง story อิจิโกะเก่ง infinite นะครับผม ซึ่งถามว่า อ่าตัวไหนเราควรทำสองตัวนี้ดีไหมผมบอกเลยว่าหนวดดำเนี่ยถ้าสมมติคนเล่นใหม่นะหนวดดำเนี่ยทำมาก่อนเลยครับผมทำทำทำผมแนะนำว่าให้ทำถ้าทำหนวดดำก่อนทำอิจิโกะเพราะว่าหนวดดำเนี่ยเราแค่ทำหกดาวมาเราก็ได้แล้วนะครับผม เราก็ได้ slow แล้วตั้งแต่ขั้นสองแต่อิจิโกะเนี่ยเราจำเป็นต้องมีทั้งเราได้มีทั้งอิจิโกะหกดาวเราต้องใส่ออฟซึ่งออฟของอ่า challenge สามเนี่ยมันต้องเวลหนึ่งโอ้โห เวลหนึ่งร้อยกว่าเลยนะทุกคนกว่ามันจะเล่นได้เนี่ยคือมันยากมากยากจัดจัด <laughs> แล้วเสร็จมันยากนะทุกคนกว่ามันจะได้อิจิโกะมาเนี่ยมันยากมากนะครับผมโอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีแล้วผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นใหม่ไม่มากก็น้อยครับผมแล้วก็รวมไปถึง Community of Star Tower Defense ด้วยครับผมก็ คลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบาย